Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามและสี่ทับสี่นะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชา Writing and Reading นะคะ หรือรายวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียนนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องเดิมนะคะ Present Simple Tense นะคะ วันนี้เรื่องที่ครูจะทำนำมาสอนนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นหลักการ เติม s es หลังคำกริยานะคะ หลังจากที่เมื่อ คราวที่แล้วเนี่ยครูได้สอนนักเรียน ไปแล้วนะคะในเรื่องของโครงสร้างของ present simple tense ใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูหลักการการเติม s es หลังคำกริยากันนะคะ ในสำหรับนักเรียนที่รู้แล้วก็คิดซะว่าเป็นการทบทวนนะคะ ในคนที่ยังไม่รู้นักเรียนก็มาเรียนรู้กันนะคะ หลักการเติม s es ท้ายคำกริยาค่ะนักเรียน ถ้าเกิดว่าข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าคำกริยาคำนั้นลงท้ายด้วย s double s c h s h o x z นะคะ ให้นักเรียนเติม es เช่น คำว่า watch go fix pass teach bus นักเรียนจะเห็นว่ามันลงท้ายด้วย sh ใช่ไหม o x double s c h z อ่ะให้นักเรียนเติม es ลงไป เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเติม es ลงไปนะคะ ข้อที่สอง number two ถ้าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y ค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ เช่นคำว่า study นะคะ เป็น studies find finds try tries apply applies นะคะ และ ถ้าหากว่าหน้า y ค่ะนักเรียนมันเป็นสระนะคะ เช่น a e i o u ให้นักเรียนเติม s นะคะ จะไม่เติม es นะคะ จะไม่เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เราจะเติม s ให้มันปกตินะคะ เช่นคำว่า play plays buy buys say says แบบนี้นะคะ และข้อสุดท้าย คำกริยาทั่วไปค่ะนักเรียน คำกริยาทั่วไปนะคะที่ไม่ได้เข้าตามหลักเกณฑ์ข้างบนนั้นนะคะ เมื่อสักครู่ที่ครูกล่าวมานะคะ นักเรียนสามารถเติม s ให้กับพวกเขาได้เลยนะคะ For example ยกตัวอย่างเช่น come comes feel feels stand stands drink drinks jump jumps แบบนี้นะคะ And next I have the exercise for you คือมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ นี่แบบฝึกหัดมันขึ้นมาแล้วไวมาก อ่ะ แบบฝึกหัดบอกว่า อ่ะโจทย์บอกว่า write the correct form of the verbs in the brackets and complete each blank with one of these verbs. Some verbs can be used more than one. ให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ลงไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง Some verbs can be used more than one. คำกริยาบางคำสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ For example, my friend walk to school every day. ให้นักเรียนดูประธานนะ ว่าประธานเป็นเอกพจน์ หรือว่าประธานเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะอ่ะดังตัวอย่างเนี้ยประธานเป็นเอกพจน์ถูกไหมคะ ดังนั้น verb ที่ตามมาก็จะต้องเติม s ให้มันได้ดังนี้นะคะ My friend walks to school every day. เพื่อนของฉันเนี่ยเดินไปโรงเรียนทุกวันนะคะอืมทีนี้นักเรียนครูให้นักเรียนมาดูข้อหนึ่งครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูข้อหนึ่งอยู่หนึ่งข้อนะคะ My mother T V every night. นักเรียนต้องเลือกนะคะว่าในกรอบเนี้ยนักเรียนจะเลือกคำไหน แม่เนี่ยจะทำอะไรกับทีวีทุกๆคืน ใช่ไหมคะคำตอบก็คือคำนี้นะคะที่ครูไฮไลท์ตัวสีเหลืองๆนี้ไว้นะคะ watch นั่นเอง watch ที วี นะคะเดี๋ยวครูเขียน ทีนี้นักเรียนต้องมาดูว่า watch ที วี เนี่ยต้องเติม s หรือไม่เติม s คะคำตอบก็คือ นักเรียนต้องเติม es ลงไปนะคะ เติม s หรือ es ลงไป เนื่องจากว่า my master เป็นเอกพจน์นะคะ my master เป็นเอกพจน์นะคะ และเราต้องดูหลักการนะว่ามันควรเติม s หรือเติม es นะคะนักเรียนต้องกลับไปดูหลักการนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้ครูเขียนไม่ค่อยสวย watch นะคะอ่ะอ่ะเขียนให้นักเรียนดูใหม่อืมแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นั่นเอง ไม่ยากเนาะ มีอีกแค่เจ็ดข้อนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะเหลืออีกเจ็ดข้อนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียน ถ่ายรูปนะคะงานนะคะส่งมาในอัลบั้มไลน์นะคะครูก็จะคอยเช็คงานไปเรื่อยๆนะคะ หน้านี้นะคะนักเรียนจะอยู่ในใบงานหน้าที่แปดนะคะจะอยู่ในใบงานหน้าที่แปดนั่นเองยังไงก็ขอให้นักเรียนทำงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.